ขอเชิญชวนน้องๆเข้าร่วมกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองห้าหกสี่ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลเมืองคง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เชิญชวนน้องๆที่สนใจทางด้านวิทยาศาสตร์ ร่วมกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบกิจกรรมออนไลน์ น้องๆจะพบกับกิจกรรมการแข่งขันทางด้านวิทยาศาสตร์มากมาย เช่น การแข่งขันวาดภาพระบายสีตามจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ การแข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ และการประกวดสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้รอบๆตัวเรา น้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน ร่วมลุ้นของรางวัลมากมายพร้อมรับเกียรติบัตรเข้าร่วมกิจกรรมจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ทางเพจ เฟซบุ๊ก สัปดาห์วิทยาศาสตร์โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลเมืองคง